สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเรื่องใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างของวงกลมหรือราศีจากนี้ add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ครับ ตอนนี้มีโปรโมชั่นราคาพิเศษลดให้ในเดือนมิถุนายนนะครับ ก็คือวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 มิถุนายน วันที่ 10 มิถุนายนเป็นวันสุดท้าย add ไลน์ ID มาทำค่าครูได้ก็จะราคาลดให้ 2 ต่อเลยครับ คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เดือนมิถุนายน 2568 ซึ่งเป็นเดือนที่ 6 ของปีนะครับ เป็น EP ที่ 2 ใครยังไม่ได้ฟัง EP แรกย้อนกลับไปฟังได้ครับ มันเป็น EP ที่เกี่ยวข้องกับดาวย้าย ดาวย้ายเนี่ยสำคัญกับตัวเรา เราสมควรที่จะดูก็เพราะว่ามันเป็นการอัปเดตเรื่องราวใหม่ๆในแต่ละเดือนว่าอะไรจะเกิดขึ้นในปัจจุบันบ้าง ก็ติดตามได้ในคลิปที่แล้ว ส่วนคลิปนี้ EP ที่ 2 เป็นการพยากรณ์ครอบคลุมชะตาชีวิตของมนุษย์เราทั้งหมด 5 เรื่องสำคัญที่ทุกคนอยากรู้มากที่สุดด้วยก็เรียบเรียงมาให้ 5 คำถามก็คือการงานการเงินความรักสุขภาพโชคลาภเดี๋ยวเรามาพยากรณ์ดูกันได้เลยครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเดือนนี้บ้างในเรื่องของ 5 เรื่องสำคัญครับผู้ที่เกิดราศีกรกฎดูจากด้านล่างสีส้มนี้ครับลัคนากรกฎทางซ้ายมือได้ทั้งราศีลัคนาจะจุดเดียวกันครับตนุราศีกรกฎตรงนี้เรามาเริ่มต้นกันที่ดาวประจำตัวกันก่อนคือดาวจันทร์ครับ ดาวจันทร์ไม่มีนักพยากรณ์คนไหนเอามาพยากรณ์หรือเรียกว่าไม่นิยมมาพยากรณ์นะครับเพราะดาวประจำตัวโคจรไวเวอร์นะครับ2วันครึ่งย้าย1ราศีดังนั้นเนี่ยเมื่อครบ12ราศีก็หมายความว่า1เดือน1เดือนต้องพยากรณ์ทุก12ราศีมันไม่ไหวครับนักพยากรณ์ไม่มีใครเขาคือบางทีพูดไปก็ มันแป๊บๆอะ2วันครึ่งก็เปลี่ยนละดังนั้นก็เลยว่าไม่ทายแล้วกันหลายคนก็จะไม่ทายแต่ผมก็จะทายให้ตรงที่ว่าไปหาอีกศาสตร์หนึ่งที่มันครอบคลุมเป็นปีแต่เป็นปีนี้หมายถึงการเจือจางไม่ได้หมายถึงเข้มข้นนะครับและไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเกิดขึ้น1ปีเต็มด้วยไม่ใช่ มันแค่กำหนดขอบเขตไว้ว่า15 เมษายนปีนี้ก็คือสงกรานต์จนถึงสงกรานต์ปีหน้าเนี่ย15 เมษายนเนี่ย ให้ระมัดระวังภายใน1ปีนี้อาจจะเกิดผลเสียได้เพราะว่าดาวประจำตัวคือดาวจันทร์เนี่ยโคจรตกตำแหน่งอรินะครับอริในที่นี้หมายถึงปัญหาอุปสรรคอันแรกๆอ่ะ ความยุ่งยากความวุ่นวายก่อน แก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ก็เป็นความ อุปสรรคปัญหา อุปสรรคแก้ได้ไหมแก้ไม่ได้ก็ไปต่อที่โรคภัยไข้เจ็บหนี้สินคดีความนะครับมันจะมี3ตัวนี้ดังนั้นเนี่ยต้องพึงระวังเอาไว้มากๆจากการ เกิดความวุ่นวายและความยุ่งยากเนี่ยต้องรีบแก้ให้มันทันแก้ให้มันได้แล้วมันจะได้ไม่เกิดสเต็ปต่อไปเข้าใจไหมครับดาวจันทร์ตัวเนี้ย มันตกตำแหน่งเสียแปลว่าดาวจันทร์โคจรไปที่ไหน ใน2วันครึ่งนั้นก็จะสร้างปัญหาให้ปกติปีที่แล้วเป็นตัวช่วยหมายถึง ช่วงครึ่งปีแรกอะ ที่เป็นแบบก่อนเมษาเขาเรียกอะไรก่อนสงกรานต์เนาะก่อนสงกรานต์เนี่ยครับถอยหลังไปอ่ะ มันยังดีดาวจันทร์ช่วยเหลือดาวทุกดวงแต่ รอบนี้ กลางปีนี้เป็นต้นไปจนถึงกลางปีหน้า ดาวจันทร์จะให้โทษหมายความว่าจะนำปัญหาไปสู่กับดาวทุกดวงเมื่อเขาจรไปอยู่ที่ไหนก็จะไปสร้างปัญหาให้เขานะครับแต่ปัญหานี้เป็นปัญหาเล็กๆน้อยๆอย่าเพิ่งตกใจปัญหาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับไม่ใช่ปัญหาใหญ่โดยเฉพาะปัญหาที่มันจะกุ้มใจกังวลใจ นะครับมันจะรู้สึกว่าแบบทุกข์ใจกังวลใจเครียดกังวลอะไรประมาณนี้มันคือการแพนิคทั้งหลายเนาะดังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้สร้างอะไรให้มันรุนแรงมากไปกว่านั้นอย่างเช่นได้รับรู้รู้สึกสะเทือนใจแค่นั้นเองนะครับก็เอาเป็นว่า มันไม่ได้ร้ายอะไรมากเช่น เราเห็นตึกสตง.ถล่มใช่ไหมครับมีคนเสียชีวิตเยอะแยะมากมายเราเห็นข่าวเราก็สลดใจเนี่ยคือลักษณะนี้เลยแต่ไม่ใช่เรื่องของเราไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ญาติเราไม่ใช่ สิ่งที่เกี่ยวกับเราแต่เราเห็นแล้วเรารู้สึกสลดใจแค่นั้นเองโอเคไหมนั่นแหละครับนั่นแหละคือดาวจันทร์ที่เป็นอริดังนั้นเนี่ยก็คือมันจะกระทบกับจิตใจซะส่วนใหญ่เพราะดาวจันทร์คือใจดังนั้นเนี่ยในทางโหราศาสตร์ทายจริตทายรูปลักษณ์จริตเนี่ยให้ทายจันทร์ใช่ไหมครับดังนั้นเนี่ยจริตของเราเอ่ย จิตใจของเราเอ่ยเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับดาวจันทร์นะครับ เพราะดาวจันทร์เนี่ยควบคุมน้ำบนโลกน้ำในร่างกายของมนุษย์มันก็คืออารมณ์ดังนั้นเนี่ยมันขึ้นขึ้นลงลงตามดาวจันทร์ดังนั้นเนี่ย มันเซนซิทีฟง่ายอยู่แล้วเราเกิดมาในตำแหน่งเซนซิทีฟง่ายคือดาวจันทร์เป็นเรือนจันทร์เนี่ยเรือนจันทร์นะครับก็คือราศีกรกฎนั่นเอง พอดาวจันทร์มันเป็นอริมันก็ยิ่งรบกวนจิตใจให้มากขึ้นก็เลยทำให้เป็นคนขี้วิตกกังวลนะครับเท่านั้นเองไม่อะไรมากมายเนาะ เดี๋ยวแนะให้อีกนิดนึง เมื่อดาวจันทร์คือใครดูเป็นนะครับ แนะนำเลยว่าเมื่อดาวจันทร์โคจรไปกุมดาวราหูในเรือนมรณะ ไปกุมดาวเสาร์ในเรือนศุภะแล้วก็ ย้อนกลับมาที่ราศีสิงห์นะครับพบกระดุมพระเล็งราหูแล้วก็ลงมาที่ราศีกันภพสหัชชะเล็งกับดาวเสาร์4ตำแหน่งนี้แหละที่ดวงจันทร์อยู่เนี่ย ต้องระมัดระวังครับ อันเนี้ยวันอันนี้2วันครึ่ง2วันครึ่งก็เป็น5วันก็คือ10วันเนี่ยเข้าใจไหมครับมันอาจจะไกลกันหน่อยแต่มันติดกัน5วันแล้วก็เว้นว่างมาแล้วก็มาติดต่ออีก5วัน4วัน4ราศีเนี่ยเป็นราศีที่ดาวจันทร์โคจรไปแล้วจะร้ายในปีนี้ทุกๆครั้งนะครับจำไว้เลยใครดูเป็นทุกๆครั้งเมื่อดาวจันทร์โคจรในราศีกุมราศีมีนแล้วก็ว่างมาเป็นราศีสิงห์แล้วก็ราศีกัน4ราศีนี้เล็งกันไปเล็งกันมา จะมีความทุกข์ค่อนข้างมาก จะค่อนข้างวิตกกังวลใจ มากเป็นพิเศษนะครับเพราะทำไมเพราะดาวจันทร์เป็นศัตรูกับดาวสองดวงนี้ครับนอกนั้นไม่มีปัญหามากส่วนดาวมฤตยูเนี่ยก็อาจจะมีความว้าวุ่นใจกังวลใจแต่มันไม่มีเจ้าเรือนแล้วมันอยู่ในเรือนลาภผลมันก็เลยทำให้ไม่ได้หนักหนาอะไรแต่มันหนักตรงที่มรณะที่สุดเลยนะครับเมื่อตกราศีกุมกับราศีสิงห์เนี่ยจะหนักสุดเลยนะครับส่วนไปกุมดาวเสาร์ในเรือนสุภะเนี่ยก็แค่ความไม่ได้ดังใจนะครับอะไรประมาณนั้นเนาะก็ ปล่อยวางครับวิธีการแก้คือปล่อยวางนะแล้วเราจะไม่ทุกข์ใจไม่กังวลใจไปมากกว่าที่ควรจะเป็นนะครับโอเคให้วิธีการแก้ทุกอย่างแล้วนะครับเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวการงานในเดือนมิถุนายน 2568 กันครับก็คือดาวอะไรเอ่ย การงานของคุณคือดาวอังคารอังคารเนี่ยโคจรอยู่ในเรือนการเงินเดินหน้าสักทีวันที่6มิถุนายน 1-5 ยังฝืดเคืองอยู่นะครับอยู่เรือนตนุเพราะว่าแกถอยหลังอ่ะโอเคน่าจะเดินแล้วล่ะ5วันสุดท้ายน่าจะเดินแล้วล่ะนั้นอังคารก็เริ่มดีละนะครับตั้งแต่วันที่1เลยก็เอาเป็นว่าอังคารอยู่ในเรือนกรกฎกัมมะตนุเนี่ยแต่ยังสร้างแรงกดดันบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับการงานอยู่นะครับแต่พอมันเรือนการเงินปังละนะครับ1เดือน ไม่แน่ใจว่า1เดือนหรือ1เดือนครึ่งนะครับโดยประมาณเนาะเอาเป็นว่าดาวอังคารผมยังไม่ทราบว่าเดือนหน้าเขาย้ายเมื่อไหร่นะเพราะอังคารแกเพิ่งโคจรถอยหลังอย่างที่บอกไป แกอาจจะเดินเสิร์ชก็เลยทำให้อาจจะแค่เดือนเดียวแต่ถ้าแกเดินปกติจะเดือนครึ่งนะครับจำไว้นะดาวอังคารเดินเดือนครึ่งก็เอาเป็นว่า1เดือนเอาเต็มๆไปก่อน ส่วนมันจะครึ่งไม่ครึ่งเดี๋ยวรอดูเดือนหน้าคำพยากรณ์เดือนหน้าเนาะก็คือวันที่6มิถุนาถึงวันที่5กรกฎาคมก่อนนะครับดาวอังคารอยู่เดือนการเงินเล็งกระดาวราหูในเรือนมรณะ กัมมะกาดุมพะแปลว่างานทำให้เกิดเงิน แปลว่ารายได้ยังมาปกติยังไม่ตกงานยังมีงานทำยังได้เงินยังมีเงินใช้เงินนี่มาดีไหลมาเทมาอยู่เลยนะครับปุตตะกดุมพะลงทุนเกี่ยวกับเรื่องการเอาเงินไปลงทุนนะครับคือหรือคุณอยากจะคันไม้คันมืออยากจะลงทุนนะครับโปรเจกต์มากมายแต่เล็งกับดาวราหูอังคารราหูก็ดีอยู่หรอกมันเป็นธาตุคู่ธาตุลม แต่ ดาวราหูตกมรณะเป็นเกษตร มีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียอีกแล้วคือข้อเสียเนี้ยไม่ถึงครึ่งนะครับประมาณ 25% เท่านั้นนะครับเพราะว่า ดาวราหูเป็นเกษตรถือว่าช่วยอีก 25% ดีคืออังคารตกเงินการเงินไปแล้วใช่ไหมก็คือดี ราหูเล็งมาจากเรือนมรณะมีข้อเสีย 25% นะครับดี 75 เสีย 25 คืออังคารราหูคู่ธาตุลมหมายถึง passion การ มีแรงปรารถนาบางอย่างที่จะไปสู่การเงินที่ดีก็จะทำทุกอย่างอ่ะพูดง่ายแต่ ราหูมาจากเรือนมาเดิมเข้าเรือนมรณะเล็งมาก็หมายถึงมีค่าใช้จ่ายด้วยความฟุ่มเฟือยดาวราหูพออยู่ในเรือนมรณะเนี่ยมันหมายถึงความอยากความหลงความโลภนะครับคือราหูเป็นตัวแทนของความอยากความหลงความโลภพอไปอยู่ในเรือนมรณะก็หมายถึงความเสียหายหมายถึงโลภมากก็ลาภหาย พอไปยุ่งกับทองสีเทาๆคือราหูเป็นเกษตรระวังเพราะราหูเข้มแข็งเนี่ยมันจะตกมาตายแต่น้ำตื้นเขาว่าตกมาตายแต่น้ำตื้นหมายความว่าดาวราหูจะทำให้เราหลงผิดเขาว่าหลงผิดคืออะไรคือดาวราหูมันมีคำว่าหลงทุกอย่าง ถ้าไปกุมรักใครจะหลงตัวเอง ถ้าดาวราหูไปอยู่เรือนคู่ก็จะหลงคู่นะเดี๋ยวดาวราหูจะลงมาเป็นมหาจักรในอีกปีครึ่งข้างหน้านะครับนับจากเดือนพฤษภาคมนี้แหละ อีก ปีครึ่งข้างหน้าดาวราหูจะลงมาที่ราศีมังกรเป็นราศีคู่ครองของคุณเนี่ยก็จะหมายถึงคุณจะหลงคู่หัวปักหัวปั๊มเลยทีนี้นะครับอ่ะบอกประมาณนี้ก่อนสปอยไปก่อนแต่เอาเป็นว่าตกมรณะก็คือสร้างความหลงไหลในความผิดพลาดหมายความว่าไม่รู้หรอกแต่เรียกว่าใช้จ่ายเก่งแล้วกันนะครับราหูอยู่ในตำแหน่งนี้เรียกว่าราหูใช้จ่ายเก่งแต่ราหูในตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นราหูให้คุณนะครับผมก็แปลกใจว่าทำไมราหูในเดือนมรณะถึงให้คุณมันเป็นตำแหน่งของดาวราหูที่ดีครับผมก็ไม่ทราบว่าทำไมถึงดีนะแต่เอาเป็นว่ามันดีแล้วกันแต่มันดีในลักษณะที่มีความเสียด้วยเพราะว่ามีดาว มันเป็นดาวคู่ลุ่มหลงนะครับอังคารกับราหูคือความอยากความหลงความอยากได้ใครมีความปรารถนาอันแรงกล้าก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้มันได้และก็จะ พอมันได้หมายถึงว่าได้ในการหาตังค์กับได้ในการซื้อก็กลายไปว่า ได้มาจ่ายไปเก็บเงินไม่อยู่นะครับข้อดีมองในข้อดีคืออังคารราหูนี้อาจจะทำให้คุณเนี่ยมีแรงผลักดันทำให้เกิดความ ที่มันได้ถูกใจอะไรก็ได้ที่มันถูกใจเพราะดาวประจำตัวมันทุกข์เกิดออกมาครับเมื่อกี้เล่าไปแล้วว่าดาวจันทร์ตกตำแหน่งอริเนี่ยมันทำให้เราทุกข์แต่เราอาจจะใช้เงินซื้อทำให้เกิดความสุขแต่ความสุขนั้นอาจจะมาด้วยการเสียตังค์แต่ก็แลกกันก็ได้เนาะแต่อย่ามากจนเกินเหตุอย่ามากจนเกินไประวังไว้นิดหนึ่งนะครับ make money ดีแต่ก็มีค่าใช้จ่ายโอเคก็ถือว่าคิดด้านดีคือมีเงินให้ใช้โอเคเนาะแต่เผาๆบ้างนะ เดี๋ยวใช้เงินมือเติบกันไปมันจะไม่เหลือในอนาคตนะครับการงานการเงินเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ป่ะครับ การงานไปตกการเงินพอดีก็หมายถึงว่าสัมพันธ์กันไง นะครับการงานไปตกการเงินมีดาวศุกร์มาอยู่ในเรือนกรรมะมาดูนิดหน่อยตรงนี้เพื่อที่จะได้ไม่เสียเวลาเกินไปดาวศุกร์เนี่ยมาจากเจริญลาภะกับเจริญพันธุซึ่งดีเห็นไหมมันดี มัน make money ได้นะครับแต่มันมีค่าใช้จ่ายเฉยๆมีการสุรุ่ยสุร่ายหน่อยเท่านั้นเองของแบรนด์เนมอะไรเนี่ยมาแล้วนะเนี่ย เพราะว่าราหูมันโลภเต็มที่เลยมันโลภที่สุดอยู่ในตำแหน่งนี้แหละก็คือเกษตรนั่นเองนะครับแล้วจริงตำแหน่งอุดก็เลิศอยู่นะหมายถึงว่ามันมีอยู่ สองตำแหน่งเนี้ยที่แรงเนี่ยก็คือเกษตรกับอุดนั่นแหละทุกดาวนั่นแหละครับมันจะแรงอยู่2อย่าง ส่วนมหาจักรเนี่ยก็แรงแต่แรงในลักษณะที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องของการเงินไงมันไปเกี่ยวข้องกับคู่แทนเนาะอ่ะที่เรามาดูกันต่อ <coughs> ขออภัยครับ ลาภกัมมะโชคลาภมาตกที่การงาน พันธุกัมมะความมั่นคงก็มาตกที่การงานแปลว่าทำจะมั่นคงจะได้ง่ายๆจะได้ลาภจะมีลาภมีผล ได้อสังหามาง่ายๆได้ความมั่นคงง่ายๆหรือมีเกณฑ์จะ ได้ลาภจากอสังหาคือการขายที่ดินนะครับก็เป็นไปได้แล้วก็จะได้เงินมาเห็นปะ แต่เงินมาก็โดนถลุงเหมือนเดิมนะครับอะไรทำนองนี้นะครับก็เอาเป็นว่าไม่เป็นไรคิดแง่ดีคือมีเงินให้ใช้วิธีการแก้คือพอได้เงินมาปุ๊บรีบแบ่งออกใช้ส่วนใช้ไม่ใช้เอาไปเก็บในรูปแบบอื่นที่ไม่ใช่เงินสดเพราะมันจะได้ไม่ไหลออกนะครับอันนี้คือป้องกันได้ด้วยวิธีนี้ทำ money management อังคารในเรื่องการเงินนี่มัน คือสองตัวเนี้ยมันไม่ได้ช่วยอะไรให้จะเก็บได้เลยแต่มันขยันหาเฉยๆขยันหาแต่ไม่ขยันเก็บเพราะมันเป็นธาตุลมทั้งคู่อังคารราหูคู่ธาตุลมเนาะก็หมายความว่าอารมณ์เนี่ยใช้อารมณ์นะครับในการอารมณ์เกี่ยวกับข้องกับการเงินคุณจะคิดว่าอะไรล่ะ แล้วมันเป็นธาตุลมที่หมายถึงการเอาออกด้วยนะเพราะว่าธาตุลมคือการลมพัดไม่อยู่กับที่ก็แปลว่าเงินเข้ามาปุ๊บมันก็พัดไปที่อื่นก็แปลว่าจ่ายออกไงถูกปะครับดังนั้นวิธีการคือไปพัดออกให้เป็นรูปแบบอื่นคือ ไปจ่ายในสมควรที่จ่าย ไปลงในสิ่งที่ควรลงนะครับเสียตังค์วันนี้แต่ได้วันหน้านะไม่ใช่เสียไปแล้วหมดแล้วหมดเลยไปซื้อของแบรนด์เนมไปซื้อของฟุ่มเฟือยพวกนั้นมันก็ได้มาเป็นตัวของก็จริงแต่มันแพงไงมันไม่ได้ประโยชน์อะไรถูกป่ะครับคือของไม่มีประโยชน์มันซื้อได้แต่ต้องราคาถูกไม่ใช่ราคาแพงแต่ถ้าราคาแพงมันควรจะต้องเป็นของที่ใช้ได้มีประโยชน์เข้าใจไหมครับบางคนบอกว่าจะไม่มีประโยชน์ได้ยังไงก็สมมติว่ากระเป๋า Hermes อย่างเงี้ยหรือไม่ก็ รถ หรูๆ ซุปเปอร์คาร์หรือจะหมายถึงบ้านโอ้หลัก10 ล้านขึ้นไป iPhone อย่างเงี้ย มันก็สำคัญแต่มันไม่สำคัญพอครับเนาะเข้าใจปะคือเงินมันจะหายไปอ่ะเอาเป็นว่าไม่รู้ดูเอาสถานการณ์ของคุณเป็นยังไงผมก็ไม่ทราบเอาเป็นว่าถ้ารวยจัดก็ทำเถอะนะครับแต่ถ้าไม่รวยก็อย่าทำดีกว่าเพราะคุณอาจจะตกที่นั่งลำบากได้ในอนาคตเพราะนี่ ดูดวงก็รู้แล้วเนี่ยนะครับไม่ต้องดูก็ยังรู้เลยประสบการณ์เราดูมาเยอะนะครับไม่ต้องดูเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันยากอนาคตมันจะเหลือเหรอถ้าคุณทำแบบนั้นถูกปะ ปัตตนิสุภะเนี่ยมันก็ดีแต่ดาวเสาร์เข้าเรือนสุภะมันไม่ง่ายมันดีแต่มันไม่ง่ายโอเคนะ ความมั่นคงมีแน่นอนอนาคตเนี่ยแต่มันไม่ง่ายครับ เมื่อวานนี้ผมยังได้คุยกับคนคนหนึ่งเป็นดูส่วนตัวนะครับเขาก็มีดาวเสาร์ในเรือนสุภะนี่แหละผมก็เตือนเลยว่า คุณเนี่ยระวังหน่อยอนาคตเนี่ยมันยากนะได้มันคงได้แต่ยากมันไม่ง่ายเลยเขาว่า เขาก็ลุ่มๆดอนๆอยู่ตอนนี้เมื่อไหร่จะดีสักทีก็ยังถามอยู่เลยนะครับว่าเมื่อไหร่ชีวิตนี้จะดีขึ้นสักทีมันเหมือนกับวนอยู่ในอ่างเนี่ยดาวเสาร์อยู่ในเรือนสุภะสุภะคืออนาคตเสาร์คือยาวไกลอนาคตยาวไกลฟังดูดีเนาะไม่ได้หมายถึงว่าไปถึงอนาคตแล้วอนาคตมันอยู่ยาวไกลนะครับไม่ใช่มันกลับด้านมันหมายความว่ากว่าจะไปถึงอ่ะยาวนานมากเหมือนเราจะไปแค่อยุธยากับไปเชียงใหม่เนี่ยไอ้ดาวเสาร์เนี่ยเหมือนไปเชียงใหม่เลยครับมันไม่เหมือนไปอยุธยานะอยุธยาแป๊บๆถึงถูกปะแต่ถ้าไปเชียงใหม่เอาวันเดียวอ่ะ ถ้าไปถึงเชียงใหม่อ่ะมันจะถึงดึกดื่นค่ำคืนแค่ไหนอ่ะ ถูกไหมครับอะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าถึงอยุธยามันแป๊บเดียวอ่ะนั่นแหละไม่ต่างกันคนอื่นเหมือนกับไปแค่อยุธยาแต่ไอ้คนเสาร์อยู่ในสุภะไม่ต่างกับไปถึงเชียงใหม่เลยครับโอเคปะ เนี่ยเปรียบเทียบให้มันเห็นภาพแล้วนะ ดังนั้นเก็บเงินครับเผาๆซื้อได้ ให้มันแบบกระชุ่มกระชวยหัวใจทำให้มันแก้อริเนี่ยในเนนตนุเนี่ยแต่ดูเงินนิดนึงดูกระเป๋าดูเงินในกระเป๋าดีๆนะครับได้มาเท่าไหร่คำนวณดีๆอย่าซื้อจนไม่เหลืออะไรเนาะครับประมาณนี้ต่อไปเรามาดูการเงินความรักต่อไปความรักเป็นยังไงดาวเสาร์ตกเรือนสุภะปัตตนิสุภะอดีละคนกรกฎนะชีช้ำมาปี2 ปีครึ่งในเรือนมรณะแต่กระซิบเบาๆว่า ดาวเสาร์จะโคจรถอยหลังมาในราศีกุมด้วยนะจ๊ะ ปั๊บเชี่ยวขาว หลายเดือนพอสมควรแต่ไม่ถึงปีไม่ถึงครึ่งปีหรอกประมาณ4 เดือนถ้าจากสถิติที่ดาวเสาร์เคยถอยมาเนี่ยคือ4 เดือนนะครับก็ไม่นานมากเนาะไม่ถึงครึ่งปีเลยนะครับก็เป็นว่าถ้ามันแค่4 เดือนก็ถือว่าดีละบุญละแต่ถ้าเผื่อมันมากกว่านั้นเนี่ยแย่แต่การถอยหลังมาครั้งนี้ไม่ธรรมดาเพราะถอยลงเรือนมรณะเห็นไหมครับดีดีร้ายๆอยู่อย่างเงี้ยระวังเดี๋ยวค่อยว่ากันกับดาว ถอยหลังแต่อย่าเพิ่งตกใจเอาตอนนี้ให้รอดซะก่อน ดื่มด่ำกับความสุขตรงนี้ก่อนปัตตนิสุภะ ปัตตนิสุภะคือการแต่งงานนะครับปัตตนิคือคู่ครองสุภะคือตำแหน่งตำแหน่งที่นี้หมายถึงแค่ความรักปัตตนิคือความรัก ความรักหรือคู่ครองที่ได้ตำแหน่งก็แปลว่าการเลื่อนสถานะ แต่การเลื่อนสถานะเนี่ยเอาสูงสุดคือแต่งงานนะครับ จะมีคนมาจีบอันดับแรกโสดจะมีคนจีบ คนที่มีคู่แล้วก็จะมีการ คบกันก็จะเป็นแฟนนะครับเลื่อนเป็นแฟนสถานะเป็นแฟนจากคนคุยเป็นแฟน จากแฟนเป็นอะไรครับ ขอแต่งงานนะครับ ประมาณนั้นเนาะแค่นี้สูงสุดคือแต่งงานนะครับจบทีนี้แต่ว่าดาวเสาร์มันอยู่ในเรือนสุภะมันก็ มันก็ได้นะคนกรกฎเพราะว่ามันก็ไม่ได้เสียอะไรมากมายแต่ มันจะมีความเครียดความกังวลแถมมาด้วยนิดๆหน่อยๆหมายถึงว่าท่านจะมีแต่งงานนะครับแต่งได้แต่มันจะมีความเครียดนิดหน่อยๆนะครับราหูในเดือนนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็ไม่ไปยุ่งกับไอ้ดาวหลายๆดวงแต่ถ้าดาวหลายดวงลงมาตรงนี้เล็งกันก็ระวังนะครับช่วงนั้นคือระวังนอกนั้นคือถ้ามันไม่สัมพันธ์ก็ไม่เป็นไรอังคารราหูไม่มีปัญหาครับแต่แค่อย่าให้ดาวร้ายลงมาเล็งราหูแล้วก็ลงมาที่กันแล้วเล็งกับเสาเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าโอเคพอได้แต่ดาวศุกร์เป็นประ ขอตรงนี้ตรงเดียวดาวศุกร์ต้องสวยถ้าดาวเสาร์เป็นสุภะดาวราหูเป็นแข็งแบบเนี้ย คือดาวศุกร์อย่าอ่อนนะถ้าดาวศุกร์อ่อมดาวศุกร์ ไม่ดีไม่ไหวนะ แล้วก็สุภวินาศเนี่ย ลืมดูไปเลยว่าสุภวินาศเนี่ยก็ไม่ได้ร้ายมากมายแต่มันต้องมีการแก้นะครับแต่ขอไม่บอกแล้วกันเพราะมันจะหมดเวลาเอาเป็นว่า มีวิธีการแก้อยู่นะครับสำหรับที่ดาวเสาร์กับดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งวินาศเนี่ยยังไม่ร้ายมากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับดาวศุกร์ดาวศุกร์มันต้องสวยเพราะดาวเสาร์มันแข็งกับดาวราหูมันแข็งมันต้องให้ดาวศุกร์เนี่ย แข็งด้วยเพราะไม่งั้นจะเกิดปัญหาแน่นอนคือหมายถึงว่าพฤหัสต่อให้ดีแต่ดาวศุกร์เสียก็ไม่ได้อะดาวศุกร์ต้องดีกว่าดาวพฤหัสบดีถ้าเป็นเรื่องความรักนะครับเพราะดาวศุกร์ต่อให้อยู่เดือนกัมมะมันดูดีมันอยู่เกณฑ์ลัคนาแต่มันเป็นประมันเป็นประมันหมายความว่ามันต้อง คือความสุขมันหาได้จากอย่างอื่นอ่ะมันไม่ใช่ได้จากตัวฉันฉันไม่สามารถ คิดให้มันดีขึ้นมาได้เลยฉันก็ยังใจ เหมือนกับเขาเรียกว่า วิตกจริตอ่ะนั่นแหละยังมีความวิตกจริตอยู่ดีมันฮิวตัวเองไม่ได้อะไรทำนองนี้ดังนั้นก็เลยไม่แนะนำให้ดาวศุกร์เสียนะครับดาวศุกร์ไปกุมมฤตยูล่ะ ก็ดูเหมือนจะดีแต่ก็มีการพลิกผันมากๆเลย เอาเป็นว่าถ้าดาวศุกร์กุมหลักได้ก็คือจะดีอ่ะ ถึงตอนนั้นนะค่อยว่ากันนะครับอ่ะประมาณนี้นี่คือวิธีการดูวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับแต่ว่าตามจริงพฤหัสกับเสาร์เนี่ยก็ยังเบียดกันอยู่นะ ก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหา พอสมควรแต่อาจจะไม่หนักหนาสากันเท่าไหร่แต่ก็ยังมีความผู้ใหญ่โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะครับสุภาคือผู้ใหญ่ นะครับแต่มีวิธีการแก้อยู่เนาะอ่ะประมาณนั้นทีนี้เรามาดูกันต่อที่การความรักใช่ไหมก็เอาเป็นว่าดีแล้วกันตอนนี้ดีอย่าคิดมากดีแบบ ไม่ดีเต็มร้อยดีแต่ไม่ดีเต็มร้อยพูดได้แค่นี้นะครับดีแต่ไม่ดีเต็มร้อยมีเกณฑ์การแต่งงานนะครับมีความสุขความสมหวัง จะได้คู่ที่ดีคู่ที่ ไปถึงอนาคตเลยนะหมายถึงอยู่ด้วยกันไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนั่นแหละครับแต่ถ้ามีปัญหาก็จะไม่เลิกกันง่ายนะครับเพราะดาวเสาร์ตัวเนี้ยพอตกลงสุภาพมันจะอยู่ยาวนานเลยครับถ้าได้เป็นฝั่งเป็นฝาแล้วจะยาวเลยครับไม่เลิกกันง่ายๆอยากเลิกท้าตีท้าหย่ากันไปเลยนะครับคือไม่เลิกนะครับบอกไว้ก่อนถ้ามันมีปัญหามานะหมายถึงว่าถ้าคุณไปเจอดาวศัตรูอยู่ในคู่ศัตรูอยู่ในดวงชะตาของคุณเองอ่ะ ถ้าแต่งในตอนเนี้ย มันจะยาวมากเลย ข้อดีก็คือถ้ามันสุขมันก็จะสุขยาวนานแต่ถ้ามันทุกข์ก็ท้าตีท้าเลิกท้ายากันอยู่นั่นน่ะไม่จบไม่สิ้นสักทีแต่ก็ไม่เลิกนะอ่ะมันก็เป็นข้อดีของบางคนที่ ฉันก็รักคนนี้แหละแต่มันก็เป็นคู่กัดไงก็ตีกันทะเลาะกันแต่ก็ไม่เลิกกันสักทีอ่ะก็เป็นด้านดีก็แล้วแต่ว่ามองมุมไหนนะครับ ต่อไปมันมีข้อดีข้อเสียหมดนั่นแหละนะครับต่อไป เรื่องของสุขภาพสุขภาพเป็นดาวราหูระวัง คือมีข้อดีแต่ก็มีข้อเสียคือเข้มแข็งดีครับไม่ค่อยป่วยแต่มันจะเป็นโรคติดเชื้อคำว่าโรคติดเชื้อหมายถึงโดยเฉพาะช่วงนี้เป็นเชื้อไวรัส คือเอาเน้นที่เชื้อไวรัสนะครับไวรัสหมายถึงไอกระจามก็หมายความว่ามันเป็นโรคที่หมายถึงเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับ ระบบการเดินหายใจทางเดินหายใจ เพราะว่าธาตุลมเนาะก็คือติดง่ายคือฟุ้งในอากาศก็ เดินผ่านก็ติดละ ทำนองนั้นแต่มันเข้มแข็งแปลว่ามันอาจจะแบบมีภูมิดีอ่ะก็หมายถึงว่าอาจจะเป็นปั๊บๆก็หายอะไรแบบนี้แล้วก็จะมีเกณฑ์การเสียตังค์ต้องป่วยแน่ๆเลยเพราะมีเกณฑ์การเสียตังค์เกี่ยวข้องกับ สุขภาพก็ไม่เป็นไรก็เป็นว่าอย่างน้อยมันก็มีตัวต้านรับอยู่นะครับมรณะเป็นเกษตรเข้มแข็งก็ถือว่าถึงจะป่วยคือมันมีสิทธิ์ป่วยได้นะครับมันเป็นเรื่องปกติถ้าเราไปอยู่ในสังคมที่ป่วยเราจะไม่ติดมันเป็นเรื่อง แปลกไหมล่ะถูกป่ะครับคือเราทำอะไรคือร่างกายของคนกรกฎไม่ได้ทำด้วยเลือดด้วยเนื้อหรอครับที่จะไม่ติดถูกป่ะมันไม่ใช่คือเราไม่ใช่ AI ไม่ใช่หุ่นยนต์เราจะไม่ติดโรคมันไม่ใช่มันก็ต้องติดแต่มันมีภูมิที่ดีอยู่ มันคือถ้ารักษาหายทัน มันก็จะแก้ได้มันก็จะจบได้ก็จะปะมันก็จะเหมือนกับว่าโอเคเป็นปั๊บๆมันก็หายหรืออาจจะไม่รุนแรงทำนองนั้นนะครับคือสบายใจไปได้ สุดท้ายโอ้เร็วๆ23แล้วโชคลาภเนาะโชคลาภของเรามีดาวมฤตยูพลิกผันเปลี่ยนแปลงไม่แน่นอนและดาวผลเนี่ยไปตกเรือนกรรมมาคือการงานไม่ใช่หวยเลยเบอร์นะจ๊ะแต่หมายถึงการงานก็ทำไปเดี๋ยวก็ได้ก็แปลว่าเงินงานดีแต่ค่าใช้จ่ายมานะครับระวังกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ